แต่อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยหรือการกำหนดรู้จิตคนอื่นว่าคนนี้กำลังคิดอะไรปรุงแต่งอะไร ไม่ได้เป็นตัวช่วยให้พ้นจากแก่เจ็บตาย คนที่ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ดูจิตคนโน้นคนนี้ได้ก็ยังแก่เจ็บตายอยู่ดี และตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย พระเจ้าจึงไม่ได้สรรเสริญความรู้พวกนี้ ยังเจ็ดยังจัดเป็นความรู้ในโลกที่ยังไม่พ้นจากสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายนะ แต่พระศาสดามาสอนธรรมะที่หลุดจากความตาย นะอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้ช่วยให้โยมพ้นจากความตายได้เทวดาพรหมมีอิทธิปาฏิหาริย์ทำไมต้องมานั่งฟังธรรมะพระพุทธเจ้า ก็เพื่อว่าต้องการที่จะไม่ตาย เพราะพรหมเทวดาตายแล้วก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะ นั้นพระเจ้าเนี่ยแจกแจงระบบชีวิตต่างๆเนี่ยไม่ใช่ให้โยมเข้าไปอ้อนวอนนะขอโน่นขอนี่ หรือบอกเปรตวิสัยมีสัตว์นรกมีไปกลัวผีนะไม่ใช่ ให้รู้ว่าระบบชีวิตต่างๆเนี่ยเดินไปสู่ความตายทั้งสิ้นแก่เจ็บตายหมด ทำยังไงจะออกจากความตายได้ มนุษย์ก็เดินไปสู่ความตายไม่มีใครรู้ว่าเย็นนี้เราจะตายพรุ่งนี้เราจะตาย ใช่ไหม และถ้าจะตายทำอย่างไรจะวางจิตอย่างไร พระเจ้าบอกว่า ให้เธอมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ รอคอยการตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย งั้นถ้าเราใกล้จะเสียชีวิตปั๊บเนี่ย พยายามเอาจิตอยู่กับกายเข้าไว้พอแล้วทำแค่นี้ <coughs> ตื่นเต้นมาดึงจิตอยู่กับกายตกใจมาดึงจิตอยู่กับกายเข้าไว้ นะ จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง นะ